นะก็นี่แหละนะครับสำหรับในข้อเจ็ดเนาะก็กำหนดให้ไฮเปอร์โบลานะครับรูปหนึ่งมีสมการตามนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าพาราโบลาเนี่ยมีโฟกัสเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง ที่เชื่อมระหว่างจุดตัดของเส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เนี่ยกับเส้นกำกับกราฟของไฮเปอร์โบลานะครับจริงๆอ่านถึงแค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าอ่านต่ออย่างเนี้ยคือเริ่มงงแล้วนะครับอันดับแรกเลยคือเราทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากการจัดการรูปของไฮเปอร์โบลา เพราะงั้น x กำลังสองลบ y กำลังสองครับลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนี่ย ถ้าเราต้องการจัดรูปเนาะมันจะเป็น กำลังสองสมบูรณ์ได้ก็คือ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกด้วยหนึ่งกำลังสองถ้าบวกเข้าอย่าลืมลบออกเนาะ อ่ะ เพราะงั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น x ลบหนึ่ง กำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งครับลบ y กำลังสองเท่ากับศูนย์อ่ะย้ายข้างเลยนะครับ เป็น x ลบหนึ่งกำลังสองแล้วก็ลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ทีนี้นะครับเขาบอกว่า อ่ะ พาราโบลาเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของสองเส้นตรงนะครับที่มันตัด เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยตัดกับเส้นกำกับกราฟของไฮเปอร์โบลาแสดงว่าอันดับแรกเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปวาดไฮเปอร์โบลาเราจะไม่วาดละนะครับเราจะไปหาก่อนว่าเส้นกำกับกราฟคืออะไร โดยหลักการนะครับเส้น กำกับกราฟ เนาะ ก็คืออ่ะเราจับ สมการเดิมมานะ ลบ y กำลังสองครับ เปลี่ยนหนึ่งเป็นศูนย์แล้วก็ย้ายข้างใช่เปล่า กลายเป็น x ลบหนึ่งกำลังสอง เท่ากับ y กำลังสองครับแล้วก็ถอดรูท แต่การถอดรูทพี่บอกว่าให้ใส่เครื่องหมายบวกลบนะครับที่หน้า x เท่านั้นถึงจะมองภาพง่าย เพราะงั้นพอเราแบ่งเป็นบวกลบละมันจะเกิดสองเส้น ก็คือ x ลบหนึ่งเท่ากับ y กับลบ x ลบหนึ่งเท่ากับ y ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองสังเกตนะ ถ้าเขาต้องการหาจุดตัด ของ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ แสดงว่าไอ้สองเส้นเนี้ย มันต้องมีการแก้สมการกันเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ เพราะงั้นถ้ามันต้องมีการแก้สมการกันเกิดขึ้นก็จับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เข้าไปเลยนะครับ อ่ะแก้สมการนะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กับ เส้น กำกับกราฟ ก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เออแสดงว่าถ้าเราจับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เข้าไปในสมการแรกใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าย้ายข้าง x มาลบ x ก็เลยจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ทีนี้ถ้า x เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่งเราแทนค่ากลับตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะแทนกลับข้างบนก็ได้นะครับขอลบก่อนเพราะเส้นมันขวาง x เท่ากับลบหนึ่งเนาะเพราะงั้นถ้าเราแทนค่ากลับนะครับ y จะต้องมีค่าเท่ากับลบสองอ่ะเป็นคู่แรก พอยแรกละ อีกเส้นหนึ่งครับอีกจุดหนึ่ง ก็อีกเส้นหนึ่งครับก็เป็นลบของ x ลบหนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ธรรมดานี่แหละนะครับเพราะงั้นเอากระจายเข้าไปลบ x บวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ แสดงว่าหนึ่งเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ครับ x ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสามอ่ะถ้า x เป็นหนึ่งส่วนสามก็แทนค่ากลับครับเห็นไหม ค่า y เนาะมันก็จะได้ครับเป็นสองส่วนสามอ่ะเป็นสองเส้นละ ทีนี้เนี่ยพอเราได้จุดตัดสองจุดนะครับเขาบอกว่าโฟกัสของพาราโบลาเนี่ย มันอยู่ ตรงกลางใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยอ่ะ f นะครับ คือ จุด ตรงกลางครับ ของจุดตัด เท่ากับว่า f เนี่ย ก็ต้องเป็นอ่ะ x บวกกันหารสองนะ แล้วก็ y ครับบวกกันหารสอง แสดงว่าตรงเนี้ย มันจะต้อง มีค่า f เนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งส่วนสามไหม อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลบสองส่วนสามนะ ทีนี้เนี่ยพอ f เท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม กับลบสองส่วนสามละอ่ะถ้าใครมองภาพไม่ออกก็อาจจะวาดรูปทีหลังก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองวาดรูปให้ดูแล้วกัน เนื่องจากว่าพอเราได้รูปละนะครับแบบนี้เราลองสังเกตนะว่าถ้าจุดยอดนะครับ อ่านจากโจทย์ได้เลยเห็นไหม จุด เอช เค ของเราเนี่ยคือเนี่ยคือศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมครับ อ่านเลยนะ เอช เค เป็นศูนย์ ศูนย์ขอโทษทีไม่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ A นะครับ เป็นหนึ่ง D เป็นหนึ่ง ก็วาดรูปได้ละใช่ไหมครับ จุดหนึ่งศูนย์อยู่นี่ จุดหนึ่งศูนย์อยู่นี่ แสดงว่าจุดยอดอยู่นี่ กับจุดยอดอยู่นี่เพราะว่า A เป็นหนึ่งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็เลยจะกลายเป็นสอง ศูนย์ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนาะก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ ทีนี้เส้น asymptote เนี่ยถ้าเราต้องการวาดอ่ะวาดเฉียงขึ้นกับเฉียงลง โดยต้องผ่านจุดยอดนะอ่ะโทษทีผ่านจุดศูนย์กลางนะ ถึงจะเรียกว่า asymptote นะครับหรือว่าเส้นกำกับกราฟนั่นเอง เส้นนี้นะ พอเราได้งี้ปุ๊บนะครับก็ เราจะสามารถวาดไฮเปอร์โบลาได้แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งไฮเปอร์โบลาเนี่ยมันก็จะมีกล่องดวงใจเล็กๆเกิดขึ้นใช่ไหมครับที่บอก นี่เนาะ กล่องดวงใจนะครับอย่างนี้ ก็จะออกเฉียงข้างบน รีตามแกน x นะเพราะว่าค่า x เป็นบวกนะครับ นี่ เว้ย ทีนี้ f ของเราคือลบหนึ่งส่วนสามกับลบสองส่วนสามอ่ะก่อนจะวาง f ครับไปอ่านต่อ เขาบอกว่า เส้นไดเรกติก ผ่านจุด ยอดทั้งสองของไฮเปอร์โบลา แสดงว่าการที่มันจะผ่านจุดยอดทั้งสองเนี่ยก็คือต้องลากตรงนี้เลยถูกปะ ก็แสดงว่าไอ้เส้นเนี้ย คือเส้นที่ตัดแกน y ซึ่ง y เท่ากับศูนย์ไอ้นี่คือไดเรกติกทันทีครับไอ้นี่คือไดเรกติกเลย ไดเรกติก ไดเรกตริกเนาะจะเห็นว่าจุดโฟกัสนะครับของพาราโบลาเนี่ยมันอยู่ลบๆก็แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างล่างใช่ป่ะลบๆเนี่ยก็คือข้างล่าง เพราะถ้าลบๆอยู่ข้างล่างอ่ะสมมตินะ f อยู่นี่นะครับ แน่นอนครับไฮเปอร์อ่าพาราโบลาเราต้องคว่ำแน่นอนถูกเปล่า ง่ายมากเพราะว่าเส้นไดเรกติกอยู่ข้างบน มันก็ต้องคว่ำแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเพราะงั้น f ของเราคือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ลบหนึ่งส่วนสามกับลบสองส่วนสามเนาะ ก็แสดงว่าจุดยอดต้องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็คว่ำลงไปแค่นั้นเอง อ่ะเพราะงั้นวาดปุ๊บนิดนึง วาดนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับพอเราได้ ลักษณะของพาราโบลาแล้วการที่เราจะสามารถหาจุดยอดได้สังเกตไหมครับว่าณตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ มันจะมีค่า x ที่เท่ากัน เพราะงั้นจุดยอดอันดับแรกรู้ละ ก็คือลบหนึ่งส่วนสามแน่นอน แต่ค่า k คืออะไร ก็ตรงเนี้ยบวกกันหารสองครับซึ่งตัวนี้คือศูนย์ใช่ปะ แสดงว่าบวกกันหารสองคือลบหนึ่งส่วนสามนะครับได้ละ เอช เค เห็นไหมเพราะงั้นรูปนะครับคือแบบนี้อ่ะพอเราได้รูปละก็ไปสร้างสมการครับเพราะว่าในข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับ ให้หาสมการพาราโบลาโดยการแตกกระจายออกมานะครับก็ได้แล้วใช่เปล่า โดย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 สังเกตนะครับว่า สมการของพาราโบลาเราเนี่ย ก็คือ y กำลังสองโอบแกน x หรือ x กำลังสองโอบแกน y มันลักษณะเป็นการโอบแกน y เพราะงั้นก็พาราโบลาเรานะครับพาราโบลา ก็คือ x กำลังสองโอบแกน y ซึ่งโอบด้านลบนะครับก็จะกลายเป็นลบ x ลบ h กำลังสอง เท่ากับ y ลบ k มี สี่ c ด้วย สังเกตเนาะดังนั้นนะครับ ลักษณะของ x ก็จะเป็น x บวกหนึ่งส่วนสามเพราะว่า h เราเห็นไหมครับ เอช เค คือลบหนึ่งส่วนสามกับลบหนึ่งส่วนสามนะ อ่ะ ก็จะเป็นบวกหนึ่งส่วนสามครับ กำลังสอง กับ สี่ c แล้วก็ y บวกหนึ่งส่วนสามครับ แต่ c เนี่ยเราลองสังเกตนะว่า จากจากจากลบหนึ่งส่วนสามไปลบสองส่วนสามเนี่ยแสดงว่ามันห่างกันอยู่ลบหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่า c มันต้องเป็นบวกอ่ะก็หักล้างกันธรรมดาเอาตัวบวกมาก็คือหนึ่งส่วนสามนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ย ค่า c เนี่ย ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสาม ก็กระจายเลขครับที่เหลือเพราะงั้นก็ไม่มีอะไรแหละ x กำลังสองบวก อ่ะเท่าไหร่เอ่ยสองส่วนสาม x เนาะ แล้วก็บวกหนึ่งส่วนเก้าครับ เท่ากับสี่ส่วนสาม อ่ะแล้วก็ y บวกหนึ่งส่วนสามครับ เพราะงั้นจัดเลขนิดนึง อ่ะก็กระจายเนาะเป็นลบ x กำลังสองครับ บวกสองส่วนสาม x บวกหนึ่งส่วนเก้า กระจายไปเลยเป็นสี่ส่วนสาม y บวกสี่ส่วนเก้าเพราะงั้นอาจจะคูณเก้าเพื่อเคลียร์เลขเศษส่วนให้หมดนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ เก้า x กำลังสอง บวกหก x บวกหนึ่ง อ่าไม่ใช่ลบสิไม่ใช่บวกสินี้เราคูณลบเข้าไปแล้วเนาะ จริงๆต้องมีวงเล็บนะแต่พี่ใส่ไว้ก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง y นะครับแล้วก็บวกสี่เพราะกระจายลบครับ เป็น เก้า x กำลังสองลบ หก x ลบหนึ่ง เท่ากับ สิบสอง y บวกสี่นะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็คือเราเคลียร์ให้เสร็จ ก็คือย้ายข้างไปอยู่ด้วยกันนะครับศูนย์ก็เลยจะเท่ากับ เก้า x กำลังสองบวก หก x บวก สิบสอง y แล้วก็บวกห้าครับเท่านี้เราก็สามารถหา a b c ได้ละนะครับ โอเคเนาะก็ลองเช็คดูนะครับว่าคำตอบเราตรงกันไหมนะครับในข้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในข้อถัดมานะครับว่าได้อะไรกันบ้างเนาะตรงนี้นะครับก็คือในข้อที่แปดนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน